สวัสดีครับ ผมโอมครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาดูคลิปนะครับที่ TikTok เนี่ยก็ทำรวมเอาไว้นะครับผมเป็นคลิปอาการ phobia ที่รวบรวมไว้หลาย ๆ อย่างนะครับผมให้มาดูกันในคลิปนี้นะครับผมก็ไปลองดูกันนะครับว่ามีอาการหวาดกลัวอะไรกันบ้างนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับมาจากช่อง Internet Kingdom นะฮะแล้วก็ชื่อคลิปว่า Phobia TikTok Compilation นะครับผมก็ลองไปดูพร้อมกันนะครับมาเช็คตัวเองกันนะฮะว่ากลัวอะไรกันบ้างครับ ถ้าคุณกลัวรูปต่อไปนี้ คุณอาจจะเป็นโรค pediophobia เหรอ กลัวตุ๊กตา แต่รูปมันน่ากลัวนะ <laughs> ตุ๊กตามือแต่ละอัน If you get child of you have อ่านไม่ทัน โรคกลัวแมงสาบอันนี้มันขยะแขยงอะถ้าคุณกลัวรูปต่อไปนี้ คุณอาจจะเป็นอะไรวะ megalophobia โรคกลัวสิ่งของใหญ่ๆถ้าคุณเห็นรูปต่อไปนี้ คุณอาจจะเป็น thalassophobia โรคกลัวทะเล เออ อันนี้น่ากลัวว่ะ เออ น่ากลัวตะกี้มันรูปอะไรแวบๆขึ้นมามองไม่ทัน ลองให้มัน speed ช้าๆ ที่สุด อ๋อ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะครับผมทำให้กูตกใจ If this photo scare you คุณอาจจะเป็นโรค fear of deep ocean กลัวที่ลึก ทะเลลึกๆอย่างเงี้ยเหรอโหยถ้าคุณเห็นรูปตัวนี้คุณอาจจะเป็นโรคกลัวหลุมเหรอก็น่ากลัวจริงนะ ถ้ารูปพวกนี้ทำให้คุณกลัวได้คุณอาจจะเป็นโรคกลัวผี อันนี้ใครๆก็ต้องกลัวป่าวะ <laughs> ถ้ารูปต่อไปนี้ทำให้คุณกลัวคุณอาจจะเป็น อ๋อโรคกลัวพวกตัวตลก เฉยๆนะ ถ้ารูปพวกนี้ทำให้คุณกลัว คุณอาจจะเป็น เดนโท phobia โรคกลัวหมอ ฟัน You may have มีโรคกลัวนาฬิกาด้วยเหรอวะ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยวะ โคโรโน phobia อันนี้อะไร เดนโดร phobia โรคกลัวป่าและต้นไม้ มีด้วยเหรอวะ Fear being watched or stare at โรคกลัวอะไรแบบ ที่อยู่ด้านล่างเหรอ อ๋อที่แบบแอบมองเงี้ยเหรอ แต่ก็น่ากลัวนะ คุณอาจจะกลัวคุณอาจจะเป็น คลอโต phobia โรคกลัวที่แคบเนี่ยอันนี้ผมเป็นนะ อาจจะเป็น ซิมโม phobia อะไรเนี่ย Fear of wave โรคกลัวคลื่น ชื่อมันแบบเท่นะ อะไรอาราโค phobia ไม่ทัน โรคกลัวแมงมุมเหรอ แต่ไกลขนาดนี้ก็น่ากลัวแล้ว ผมว่าเดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยเราอาจจะต้อง stop ก่อนนะผมอ่านไม่ทันจริงๆนะครับผมว่าชื่อภาษาอังกฤษมันคืออะไรนะแล้วค่อยมาดูดีกว่า คุณอาจจะเป็น Atelophobia โรคกลัวความไม่ perfect ไปดู อ๋อ เป็นพวกแบบ มันไม่พอดีอ่ะอันนี้ไม่กลัวแต่แบบน่าหงุดหงิด ถ้ารูปพวกนี้ทำให้คุณกลัว คุณอาจจะเป็น อะไรวะ เชโต phobia โรคกลัวผมเหรอ หรือแชร์โชว์ไม่ไรโรคกลัวผมมาแหละ <laughs> รูปแค่นี้เหรอ นี่โรค acrophobia โรคกลัวที่สูง อุ้ย นี่ผมก็กลัวนี่ผมกลัว คุณอาจจะกลัว heliophobia นะครับโรคกลัวพระอาทิตย์มีด้วยวะ ไม่เคยได้ยินเลยวะ ถ้ารู้พวกนี้นะคุณกลัวคุณอาจจะเป็น autophobia กลัวสิ่งที่แบบ อยู่อันเดียวอ่ะ กลัวแบบความอ้างว้างความโดดเดี่ยวอะไรอย่างงี้เปล่า ถ้าคุณดูรูปพวกนี้คุณจะต้องกลัวโรงเรียน อ่านภาษาอังกฤษมัน scolionophobia เหรอ ไป มันก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้ถ้าคุณเห็นพวกเหล่านี้คุณจะกลัวโรค นิกโต phobia โรคกลัวความมืด อันนี้เคยเห็นอยู่โอ้ย อันนี้น่ากลัวนะ อันนี้น่ากลัว อันนี้น่ากลัว อันนี้ อ๋อ เห็นภาพเหล่านี้ ไพโล phobia นะครับผม เป็นโรคกลัวไฟนะ เฮ้ย ผมว่าไม่น่ากลัวนะ ผมสวยดีออก ถ้าไม่มาโดนตัวมันก็ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> กลัวอะไร อันนี้โรค Trypanophobia เหรอ เป็นโรคกลัวเข็มนะครับผม Fear of Needle อันนี้ก็น่ากลัวนะ แหลมอะ อันนี้อะไรเนี่ย Cryophobia Fear of cold กลัวความหนาวนะ เฮ้ย อันนี้ไม่กลัวนะ อันนี้ชอบนะ ผมว่ามันดูสวยดีนะ ถ้าคุณเห็นวิดีโอต่อไปนี้ แล้วคุณกลัวจะแสดงว่าคุณอาจจะเป็นโรค คาลิจีนนะ คาลิจีน phobia โรคกลัวความสวยเหรอวะ มีด้วยเหรอวะ <laughs> ลองดู นะ ไม่มีอะไรเลย โรคอะไรเนี่ย ออนิโทส อ่านยากมากอันนี้ แอนิโทสริดาเหรอ phobia Fear of Dinosaur กลัวไดโนเสาร์เนี่ยนะ มีด้วยเหรอวะ คือโรคนะ ผมอาจจะอ่านชื่อผิดมันอ่านยากนะครับผม ก็ขออภัย อันนี้ โอฟิดิโอ phobia นะครับผม โรคกลัวงูนะ นี่เข้าใจได้อยู่ คนเป็นกันเยอะ อันนี้ astraphobia นะครับผม โรคกลัวแสง ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า ไม่ใช่แสง แต่มันก็น่ากลัวนะ แต่ผมว่าดูแล้วมันก็สวยนะ <laughs> อันนี้แหละ ชิโอโน phobia เหรอ โรคกลัวหิมะ มีงี้ด้วย เฮ้ย ผมว่าสวยดีออกนะ อยากถ่ายรูปเลยเนี่ย อันนี้เป็นโรค Submechanophobia มา Submechanophobia เหรอ Fear if statue under water กลัวอะไรที่เป็นโรคเกี่ยวกับ พวก อนุสาวรีย์อะไรที่อยู่ใต้น้ำอ่ะ น่ากลัวแล้ววะ อันนี้โรคกลัว aerophobia โรคกลัว สิ่งที่บินอยู่อ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันพูดถึงแมลงด้วยป่ะนะ เครื่องบินเหรอ อันนี้โรค บาโซ phobia นะครับผมเป็นโรคกลัวการตกนะก็ไปลองดู มีโรคนี้ด้วยเหรอวะ ตกจากที่สูงอะไรเงี้ยนะคงน่ากลัวแหละกลัวเจ็บกลัวตายอะไรเงี้ยนะ อันนี้โรคเมลิโซ phobia นะครับโรคกลัวผึ้งนะ ก็กลัวโดนมันต่อยเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้เป็นอ่านว่าบาตราโช phobia เหรอ Fear of Amphibian อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าอะไรนะเรามาดูดิดูรูป พวกสัตว์เลื้อยคลานหรือเปล่า อ๋อสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมั้ง ซู phobia โรคกลัวสัตว์นะครับผม มา ม้าเนี่ยบางทีมันก็น่ากลัวเหมือนกันตัวมันใหญ่โดนเตะ อันนี้โรคโครมาโท phobia โรคกลัวสีเหรอแปลกดีว่ะ แปลกดีแฮะ โอ้โหนี่ยากมาก คาโท phobia เป็นโรคกลัว fear of minor หรือ minor เนี่ยตัวอักษรเล็กเล็ก ดูรูปแล้วกัน กลัวกระจกอ๋อน่าจะกลัวกระจกนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมก็ทำให้รู้เลยนะว่าอาการกลัวเนี่ยมันมีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ที่ อ่านยากมากเลยนะแล้วก็มีอะไรแปลกๆเต็มเลยนะครับผมมีโรคกลัวสีอย่างเงี้ยผมก็ไม่เคยรู้นะหรือว่าโรคกลัวอนุสรณ์ที่อยู่ใต้น้ำโรคกลัวของสิ่งใหญ่เปิดโลกเปิดความรู้เหมือนกันนะครับผมแต่บางครั้งเนี่ยผมว่าการที่แค่ดูรูปเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ทำให้กลัวนะถ้าเราไป เจอของจริงอย่างเงี้ย แบบได้ร่วงตกมาจริงๆหรือว่าอยู่ที่สูงจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรากลัวนะแต่แค่จากรูปเนี่ยมันก็อาจจะ ยังไม่ได้สร้างความหลอนอะไรให้กับเราเท่าไหร่นะครับผมเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้เนี่ยกลัวอะไรกันบ้างครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะหรือว่ามีโรคส่วนตัวอะไรที่ตัวเองเนี่ยกลัวของแปลกๆเนี่ยก็บอกกันได้นะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะแล้วเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผมส่วนคราวหน้านะครับผมจะมาดูคลิปอะไรกันต่อเนี่ยก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับผมแล้วก็มีคลิปอีกมากมายตรงนี้เลยนะฮะฝากดูด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ครับผมโอมก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ